ครับวันนี้ร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson นะครับผม วันนี้เรามีของเนี่ยครับสีสดใสมาสวยๆนะครับ คันนี้เลยนะครับ Harley Davidson Sportster Forty-Eight นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ พันสองร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Evolution นะครับผมทำงานด้วย สอง สูบนะครับ มาพร้อมกับแต่งแนวจิโก้นะครับ มาชมกันครับผมคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ตลอดเลยนะครับผมแฮนด์แต่งทรงนี้ครับโรนแซนนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ผมทรงโรเลนแซนนะครับอ่าปลอกแฮนด์แต่งนะครับ นี่โช้คนะครับโช้คหน้าเป็นโช้ค Öhlins นะครับ ผมนี่มีระบบปรับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สามารถปรับได้นะครับ ผมหล่อๆเลยนะครับโช้คหน้าหลัง Öhlins เรียบร้อยนะครับอันนี้สีถังสวยเดิมนะครับ สีแดงแก้วฝาถังน้ำมันแต่งนะครับ กรองอากาศแต่งนะครับทรง Joker นะครับ ผมคันนี้อืม มาพร้อมท่อตัวนี้เลยครับเสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับ Vance and Hines Competition นะครับผม สวยๆเลยโช้คหลัง Öhlins นะครับ ปรับระดับได้นะครับ ไฟเลี้ยว LED ขาจับป้ายทะเบียนแต่งนะครับ นี่นะครับเป็นโช้ค Öhlins นะครับ สวยแท้นะครับ เป็นเวอร์ชัน Black นะครับผมปรับได้นะครับ นุ่มแน่นอน เครื่องยนต์สวยเดิมสมบูรณ์นะครับกริบเลยพร้อมเดินทางนะครับยางล่าหน้าหลังใหม่เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับยางสวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูมาชมได้นะครับ สีถังแดงสดใสแน่นอนนะครับ สีเดิมๆนะครับ นี่เลยนะครับ ใสๆเลยกริบแน่นอนนะครับ รับประกันมาดูไม่ผิดหวังครับอ่า คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ คันนี้เป็นรถออกศูนย์มานะครับ ผมไมล์เพียงหมื่นแปดนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เจ้า สี่แปด คันนี้นะครับ ผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีบริการขนส่งทั่วไทยนะครับ ร้าน Auibikeshop นะครับ เราซื้อขายแลกเปลี่ยนฮาร์เลย์นะครับผมอ่าเรามาดูมาชมกันได้นะครับ มีให้เลือกมากมายหลายคันหลายตระกูลเลยนะครับผม คันนี้นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาน่าเล่นนะครับ ของแต่งเกือบแสนนะครับคันนี้รวมโช้ครวมอะไรแล้วนะครับ เอาไปขับหล่อๆเดี๋ยวเบาะแต่งด้วยนะครับผมท่านใดสนใจหาอยู่ไม่ควรพลาดมาดูมาชมได้นะครับ inbox เข้ามาในเพจหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่า สวยๆเลยครับ ดอกเบี้ยนะครับ สี่บาทห้าสิบต่อปีนะครับ ไม่แพงนะครับ ด่วนๆนะครับ รถสวยคันนี้รับประกันเยี่ยมแน่นอน สวัสดีครับ